สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tesla Journey เราจะออกเดินทางไปด้วยกันนะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากที่ผมอัปเดตซอฟต์แวร์ของของรถไปแล้วเนี่ย มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ มีทั้งสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบนะครับสำหรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ครั้งนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ผมซื้อรถมาเนี่ยประมาณใช้งานมาประมาณตั้งแต่เดือนมีนานะครับ จนถึงปัจจุบันก็ประมาณ เจ็ด เดือนเนี่ย ผมยังไม่เคยอัปเดตซอฟต์แวร์เลย เพราะว่าผมคิดว่า ซอฟต์แวร์ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยมันมันโอเคแล้วนะครับ ในเรื่องของการขับการใช้พลังงาน สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมันมันเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุจำเป็นบางอย่างที่เราก็อยากจะได้ฟีเจอร์อะไรบางอย่างเนี่ยบวกกับว่าเอ่อเราใช้รถมาเป็นระยะเวลานานแล้ว แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพเรื่องของระบบความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่ต้องอัปเดตแล้วนะครับ แต่พออัปเดตไปแล้วเนี่ย ก็มีสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ซอฟต์แวร์เวอร์ชันเก่านะครับ เวอร์ชัน สองศูนย์สองสองจุดสี่สี่จุดสองศูนย์ศูนย์ ครับ ตั้งแต่ออกรถคือยังไม่เคยอัปเดตเลยนะครับ เป็นเวอร์ชันปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
มาดูเวอร์ชันที่ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชัน ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สองศูนย์สองสามจุด สามสองจุดเก้า นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ
หลังจากอัปเดตนะครับ ชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระยะทางที่วิ่งได้ลดลงมาเหลือ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลครับ จากก่อนอัปเดตนะครับ ชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลครับ
ชาร์จครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตซอฟต์แวร์รถไปนะครับ ตอนนี้ชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ก็ มีความแปลกใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยที่เรา อัปเดตซอฟต์แวร์รถไปเนี่ยชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จ รถจะวิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ครั้งนี้เราชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองนะครับ รถบอกว่าวิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เมื่อคืนนะครับเสียบชาร์จไว้จนเครื่องชาร์จตัดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ผมก็เลย เสียบชาร์จค้างทิ้งไว้นะครับ เช้ามาเนี่ย ตอนนี้ เก้าโมงนะครับ เช้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ร้อยสามสิบ นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถวิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบ กิโลครับ ที่เลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นสี่
พันห้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลครับ มีความแปลกอยู่เหมือนกันนะครับว่า ตอนแรกเลยเนี่ยที่อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ระยะทางที่วิ่งได้นะครับ ลดลงไปเหลือ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เมื่อคืนลองชาร์จเต็มครั้งที่สองนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ผมก็ไม่ได้ถอด ที่ชาร์จออกนะครับ ถึงแม้ว่า ที่ชาร์จเนี่ย wall charge เนี่ยจะตัดไปแล้วนะครับ ก็เสียบชาร์จทิ้งไว้จนเช้านะครับ ระยะทางที่วิ่งได้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ร้อยสามสิบ ครับ ก็สรุปว่าปัจจุบันนะครับ ชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังวิ่งได้อยู่ สี่ร้อยสามสิบ ครับ สิ่งที่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ ก็จะมีเรื่องของแอร์ในรถนะครับ แอร์ในรถเนี่ยเวลาเปิดแล้วรู้สึกว่า ทำงานช้ากว่าเดิมนะครับ แล้วก็เวลาทำงานไปสักพักนึงเนี่ย ก็จะตัดไวขึ้นนะครับ แล้วก็กลับมาทำงาน อีกทีก็จะเหมือนช้ากว่าเดิมนะครับ ช้ากว่าเดิม จากเดิมเนี่ยจะทำงานค่อนข้าง ค่อนข้างแบบสม่ำเสมอนะครับ เรียกว่าสม่ำเสมอดีกว่า คือ แอร์ก็จะเย็นต่อเนื่องนะครับ เย็นต่อเนื่อง แต่พอเป็น ซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่า แอร์ทำงานไปสักพักหนึ่งก็จะตัด หรือว่า จะมีลมที่ไม่เย็นออกมา ถ้าเราตั้งค่าอุณหภูมิตามปกติที่เราเคยตั้งนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมก็จะตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามจุดห้า แต่พอเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราตั้งค่าเดิมรู้สึกว่ามันเหมือนมันลมมัน ลมเย็นมันถูกตัดบ่อยขึ้นนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Display ครับ ตอนนี้มีการ Reduce Blue Light นะครับ เป็นการลดแสงสีฟ้านะครับ สามารถ เปิดเพื่อลดแสงสีฟ้าได้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าบน Scroll Wheel บนพวงมาลัยนะครับ ผมตั้งให้เป็น Fan Speed ไว้นะครับ ก็คือ เวลาเรากดค้างที่ ปุ่มบนพวงมาลัยนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็จะให้เราสามารถปรับ Fan Speed ได้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถปรับ Fan Speed ได้ ซึ่งจริงๆนะครับ สามารถตั้งค่าได้ครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเซตปุ่มตรงนี้ได้นะครับ ว่าให้เป็นอะไรนะครับ ผมเลือกเป็น Fan Speed ไว้ เราสามารถ เซตให้เป็นการปรับเพิ่มลดอุณหภูมินะครับ การปรับความเร็วของที่ปัดน้ำฝนนะครับ เพิ่มความสว่างลดความสว่างหน้าจอนะครับ การบันทึก Dashcam นะครับ การเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ ปิดเปิดระบบอุ่นพวงมาลัยนะครับ การดูกล้องนะครับ การเปิดไล่ฝ้านะครับ การเปิดไฟในรถนะครับ หรือว่าการเปิดลิ้นชักก็สามารถเซตได้นะครับ อีกเรื่องที่ผมจำเป็นต้องอัปเดตนะครับ คือผมต้องการดาวน์โหลดเกมนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย จะดาวน์โหลดเกมเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ของรถด้วย แล้วก็ดาวน์โหลดเกมนะครับ ก็เลยไม่เคยได้เล่นเกมเลยนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยก็ลองอัพดูแล้วก็สามารถเล่นเกมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเล่นเกมได้แล้วนะครับ สามารถเล่นเกมได้แล้วจากที่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ซื้อรถมายังไม่เคยได้เล่นเกมนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ดาวน์โหลดเกมมา เพราะว่าเวลาดาวน์โหลดจะบังคับให้เราอัปเดตซอฟต์แวร์ของรถด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Theater นะครับ เดิมก็จะมีแค่ Netflix นะครับ มี YouTube นะครับ พอเราอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จะได้ Disney Plus มาด้วยนะครับ ตัว Spotify ก็จะเป็น interface แบบใหม่นะครับ ก็ยังสามารถฟังเพลงแล้วก็ค้นหาเพลงเก่าๆมาฟังได้เหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่า interface ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงครับ
รูปแบบของฟอนต์นะครับ ความเร็ว Speed Limit เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ จะมีลักษณะที่เป็นตัวหนาขึ้นกว่าเวอร์ชันเก่าครับ กล้องด้านข้างรถนะครับ ที่จากเดิมเนี่ยมีติดสีเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการปรับทำให้มีสีเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็จะมีเสียงนะครับ ถ้าใครที่อยากจะให้เวลาเปลี่ยนเกียร์แล้วไม่มีเสียงเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถปิดเสียงได้นะครับ เข้าไปที่เมนูนะครับ Safety ครับ แล้วก็เลือกปิดนะครับ ปิดเสียงเกียร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเวลาเปลี่ยนเกียร์ก็จะเงียบเหมือนเดิมแล้วครับ
ปัจจุบันผมก็ใช้รถนะครับมาเป็นระยะเวลา เจ็ด เดือนแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ถึงประสบการณ์การใช้งาน ว่ามีประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีอะไรบ้างนะครับ ชอบหรือไม่ชอบอะไรบ้าง รวมไปถึงนะครับ มีอะไรที่ได้เกินความคาดหวัง หรือว่าผิดหวังอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและกด Subscribe ให้ รวมถึงกดไลค์นะครับและคอมเมนต์นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่า Tesla Journey จะออกเดินทางไปที่ไหน ขอบคุณครับ